สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ โชคลาภวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สนับสนุนรายการได้เลขที่บัญชีด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือว่าแค่กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนี่ก็เป็นพระคุณอย่างสูงแล้วครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎราศีแม่ธาตุน้ำ เข้าเรื่องเลยนะ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยวันพฤหัส บริวารอายุเดชศรีเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์คือดาวการเงินของท่าน ดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีธนูนะครับ เออเขาจะย้ายวันที่สิบหกนี้แหละ <laughs> ย้าย ย้ายตอนไหนไม่ย้าย มาย้ายตอนสามโมง สิบห้านาฬิกานะครับ ยี่สิบสองนาทีครับ เราลุ้นกันตอน สิบหกนาฬิกาถูกไหม สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาที แบบนี้เขาเรียกว่าดาวมีอาการนะครับ บริวารอายุเดชศรีเป็นดาวสีของวัน นะ เนี่ยเขาเรียกว่าดาวสี และดาวสีก็ไปอยู่กับอะไร ดาวมนตรีก็คือดาวพุธ สวยนะ ถึงจะอยู่ภพอริก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็คือภาพรวมเนี่ยเขาสวยนะ สีกับมนตรีอยู่ด้วยกัน อันนี้สำหรับวักของวันพฤหัสนะครับ อ่า เนี่ยเห็นไหม เขาอยู่ด้วยกันก็ถือว่าใช้ได้ อ่า ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่หนึ่งที่ค่อนข้างสวยนะครับ อาทิตย์กับพุธนะ ทีนี้ลัคนาเวลาประสงค์เนี่ยก็คือ สิบหกนาฬิกาใช่ไหม อาทิตย์ย้าย สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ ลัคนาอยู่ที่ราศีเมษครับ สิบหกนาฬิกา ภพกัมมะ ดาวเจ้าเรือนคือดาวอังคาร อ่า อัมพุคือภูโมชีโวโสโลและโสลาพันธุและปุตตาและสุภาวะสำคัญนะครับ อังคารครับเป็นอุดมเกณฑ์นี่อังคารก็ใช่ย่อยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะดาวอังคารเป็นอุดมเกณฑ์นะ อัมพุไงราศีอัมพุคือราศีสัตว์น้ำนะครับเนี่ยดาวอังคารได้อุดมเกณฑ์เพราะอยู่ภพที่ห้าภพปุตตะ สวยงาม เล็งจันทร์นะ เล็งราหู คือภพลาภะของท่านเนี่ยก็คือพระจันทร์มาพระจันทร์ย้ายตอนเที่ยงห้าสิบห้าวันนี้แหละ วันนี้เด็ดจะบอกเลยวันนี้จะบอกว่ายากก็ยาก จะบอกว่ามันก็มันสำหรับ สิบหก ธันวา เพราะอะไร คือดาวย้ายเยอะๆเนี่ยมันปั่นป่วนนะครับ มันปั่นป่วน และยิ่งดาวอาทิตย์เนี่ย ดาวมีอาการและเป็นดาวสีของวันเนี่ย มาย้ายใกล้ๆเวลาเนี่ย เหลืออีกแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็รู้ผลแล้ว ถูกไหม สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีเนี่ย พวกรางวัล ที่สามที่สี่ที่ห้านี่เขาออกกันมาแล้วใช่ไหมเนี่ยเข้าใกล้เรียกว่าลุ้นแล้วใช่ไหมฉะนั้นมันเป็นจังหวะที่ค่อนข้างที่จะแบบแหม สวยก็สวยเสียวก็เสียวนะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคือดาวอาทิตย์เด่นอันนี้บอกได้เลยดาวอาทิตย์เด่นนะตามสถิติเนาะที่ให้กันมาเนี่ยดาวสีประจำวันแล้วถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีมีอากัปกิริยาเนี่ยเขาเรียกว่าจริงๆคราวที่แล้วเนี่ยเห็นไหมคราวก่อนรู้สึกจะว่า งวดไหนหน้าที่พระอาทิตย์ย้ายตอนตีสองอ่ะขนาดย้ายตอนตีสองยังมาเลย นะหกหนึ่งอ่ะใช่ไหมในคราวนี้เนี่ยย้ายตอน <laughs> ย้ายตอนแบบเวลาเข้าได้เข้าเข็มพอดีอ่ะอ่าก็ถือว่ายิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะครับยิ่งสวยเข้าไปใหญ่อ่ะ ลัคนาราศีพระจันทร์อยู่ภพที่สิบเอ็ดจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลัคก็ถือว่าสวยงามพระจันทร์ย้ายตอนเที่ยงห้าสิบห้าบ่ายโมงได้ลุ้น แต่ทีนี้ครับพระจันทร์เขาย้ายเข้า มาเจอกับพระราหู สำหรับลัคนากรกฎเนี่ยอ่ะศุกร์กับเสาร์เนี่ย ก็พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรเล็งลักและดาวพระจันทร์ ลัคนาเนี่ยรู้สึกจะอยู่นวางศุกร์ซะด้วย นะครับนะลัคนาราศีเมษนะลูกที่ เจ็ดพอลูกที่เจ็ดก็เป็นนวางศุกร์ใช่เนี่ยลูกที่ลูกที่เจ็ดนวางศุกร์ก็เล็งลักก็ถือว่าสวยงาม นะและศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนลาภะเล็งลักก็อย่าประมาทนะครับ นะแล้วก็ดาวศุกร์ก็เป็นดาวเดชประจำวันด้วยนะเดชศรีมนตรีนี่ถือว่าใช้ได้งั้นเดชนี่ก็สวยนะเล็งลักเสาก็มั่นคงนะเสาก็มั่นคง แล้วพระจันทร์เนี่ยย้ายตอนเที่ยงห้าสิบห้านาทีพอสิบหกนาฬิกาเนี่ยพระจันทร์ก็อยู่ยังอยู่นวางลูกแรกอยู่นวางลูกแรกเป็นนวางของดาวเสาร์ครับเห็นไหมเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยประมาทไม่ได้ประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ แต่ที่จะ บอกไว้นิดนึงว่า ครั้งนี้สิบหกธันวาคมเนี่ยอย่าเสี่ยงเยอะ ถึงแม้ว่าจันทร์จะเข้าเรือนลาภะก็จริงแต่เข้าเจอราหู นะ เออมันจะออกเลขแปลกๆครับผมบอกไว้ก่อน <laughs> มันจะออกเลขแปลกๆเลขเบิ้ลเยอะๆเลขตอง กลับหน้ากลับหลังหามไปหามมาอย่างเงี้ยนะ เต็งหามอะไรพวกนี้ออกมาหมดอ่ะมันจะออกมาแปลกๆและเป็นเลขแปลกๆด้วยดูข่าวไหมคราวที่แล้วนายกเป็นไงไปซื้อเหมาลอตเตอรี่เลขศูนย์ศูนย์อ่ะ ไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะครับ ท่านที่แบบกำลังจะซื้อ เอ่อลอตเตอรี่เนี่ยในช่วงแบบสามเขาเรียกว่าอะไรสามโมงกว่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เหลือในแผงเหลือแต่ศูนย์ศูนย์เนี่ยก็อันนี้ไม่แนะนำ <laughs> ไม่แนะนำแต่ถามว่าถ้าชอบเสี่ยงชอบลองของได้นะ ได้เหมือนกันนะนะทำเป็นเล่นไปอ่าก็คือ คือให้ทริคไว้ตรงนี้ว่าจะออกเลขแปลกๆครับ นะฉะนั้นการที่ออกเลขแปลกๆเนี่ยโอกาส มันน้อยฉะนั้น สิบหกธันวาอย่าเสี่ยงเยอะ จัดชัดๆเต็งๆไปเลยนะคือถ้าเกิดว่าจะจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเน้นตัวเดียวเนี่ยให้เน้นอาทิตย์ครับ เน้นอาทิตย์ก็เน้นพุธนะเน้นอาทิตย์เน้นพุธเน้นศุกร์เนี่ยได้ ตัวเดียวนะ แล้วก็ จับคู่ดูสลับกันดูอะไรกันดูนะแต่ผมกลัวว่าเลขแปลกๆจะมาเลขที่แบบเนี่ย เกิดศูนย์ศูนย์ศูนย์ออกมาทำไง เก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งอะไรมันมันก็คือเป็นไปได้แต่ว่าลักษณะเนี่ย มันทุกครั้งนะทุกครั้งที่ว่าออก รางวัลออกมาแล้วฮือฮาแบบเป็นที่เมากันโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย เนี่ยแหละจันทร์กับราหูเนี่ยมักจะทำความสัมพันธ์กัน นะครับฉะนั้นระมัดระวังแล้วก็ด้วยความเขาเรียกว่า ว่ากันไปตามหลักวิชาการก็คือเนี่ยที่เด่นก็คือประมาณนี้ นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยผมแค่ดูไว้ว่ามันจะต้องออกเลขแปลก อันนั้นนะเราควบคุมไม่ได้นะควบคุมไม่ได้ก็แนะนำว่า เอาเสี่ยงเอาแบบสนุกสนุกแล้วกันนะครับสำหรับสิบหกธันวานะแต่หรือถ้าใครชอบแปลกๆหรือว่าไม่ไม่กลัวก็ได้เลย <laughs> เจอเลขแปลกๆเจอเลขแบบเขาเรียกว่าอะไรคนไม่ซื้อคนไม่ชอบทิ้งแล้วเลยเงี้ยหรือเลขซ้ำงวดที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะสังเกตนะเลขที่ไม่สวยหรือเลขที่มันซ้ำที่ออกไปแล้วงวดที่แล้วจะขายไม่ดี ก็ไม่แน่ก็แล้วแต่ทางเลือกเนาะแต่อันนี้ก็คือประมาณนี้สำหรับหลักการนะครับก็ถือว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎโชคลาภมีไหมมีไม่ต้องกลัวนะครับเสี่ยงได้แต่ว่าเสี่ยงแบบสนุกสนุกนะงวดนี้เอาแบบสนุกสนุก นะอย่าไปจริงจังนะบางคนแบบโอ้โห ก็เรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวนี่ก็ไม่แนะนำเนาะยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับนะก็ติดตามกันได้ดวงปีหน้าก็ทำลงไว้ให้แล้วนะครับรู้สึกว่าครั้งนี้งวดต่อไปจะมาเร็วนะสามสิบธันวาเนาะอ่าก็เดี๋ยวจะจะรีบทำคลิปออกมาให้ละกันนะครับแล้วก็ดวงปีหน้าทำไว้แล้วแล้วก็ดวงรายเดือนก็จะเริ่มมกราไปเลยครับเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ